สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆ ที่น่ารักทุกๆ คนค่ะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาพร้อมกันกับคุณครูบุษบา คุณครูตรีทิพย์นิภา และคุณครูวิภาวีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ สนุกไปกับจำนวนและตัวเลขนะคะ วันนี้จะมานับจำนวนนะคะ นับอย่างไรให้เป็นตัวเลข นับถึงแค่ไหน นับเริ่มจาก 1 และไปจบที่เลข 10 นะคะ เด็กๆ คะ คราวที่แล้วเรานับนิ้วใช่ไหมคะ เด็กๆ จำได้เนาะ นิ้วเรามีกี่นิ้วนะ ไหนมาทบทวนกันสิคะ คุณครูเดี๋ยวเราพาเด็กๆ นับก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ ไปกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่คือมือของเราใช่ไหมคะ นอกจากนี้เรามีสิ่งของต่างๆ นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆ เรานี่แหละ มานับให้เป็นจำนวนและเป็นตัวเลขกันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ นับเป็นเลขอาราบิกนะคะ แล้วก็เลขไทยค่ะ เนาะ เลข 1 นะคะ เริ่มที่เลข 1 เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ วันนี้คุณครูมีสวยงามมากเลย นี่ค่ะ กระดุมบิ๊กบึ้มค่ะ คุณครูมีกระดุมบิ๊กบึ้มนะคะ จะมาพาเด็กๆ นับ เด็กๆ มีดินสอไหมคะ เด็กๆ มีไม้ไอศกรีมไหมลูก มีของเล่นไหมคะ ถ้ามี เอามานับพร้อมกันเลย แต่ก่อนจะนับมันเร็วไปเนาะ เรามาสนุกกับเพลงก่อน คราวที่แล้วคุณครูสอนนับเป็นเพลงภาษาไทยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาสนุกกับเพลงภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้ไปสองภาษาเลยนะคะวันนี้ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูอุ้ม คุณครูกี้ ขออนุญาตเรียกสั้นๆ นะคะ เดี๋ยวคุณครูบุษบา คุณครูตรีทิพย์นิภานะคะ นี่คือชื่อเต็มของพวกเรา และคุณครูวิภาวีค่ะ ก็จะพาเด็กๆ ร้องเพลง ก่อนจะเรียนเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อน ให้สมองแล่นปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดนะคะลูก โอเค ไปกันเลยค่ะ How many finger นะคะ เด็กๆ พร้อมแล้ว ห้ามนั่งนะลูก มันต้องขยับแขนขยับขานะคะ ต้องขยับมือไปด้วย นับไปด้วยนะคะ คุณครูนักดนตรีก็พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ How many fingers on one hand? How many fingers on One hand. How many fingers on one hand? Let's all out together. One, two, three, four, five. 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 How many fingers on two hand? How many fingers on two hand? How many fingers on two hand? Let's all out together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Clap, clap, clap your hands. One, two, three, four, five. Clap, clap, clap your hands. One, two, three, four, five. Clap, clap, clap your hands. One, two, three, four, five. Clap your hand with me. One, two, three, four, five. เย้ เด็กคะสนุกไหมคะลูก เพลง How Many Fingers ทีนี้เราจะมาเริ่มนับสิ่งของที่เรามีอยู่ให้เป็นตัวเลขอาราบิก แล้วก็เป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะลูก นับไปพร้อมกันนะคะเอาเริ่มเลยค่ะ กระดุมเม็ดบิ๊กบึ้มเลย นับค่ะเด็กๆนับไปด้วยนะคะ นับ หนึ่งเลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย สองเลขสองอาราบิก เลขสองไทย สามเลขสามอาราบิก เลขสามไทย สี่เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย ห้าเลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย หกเลขหกอาราบิก เลขหกไทย เจ็ดเลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย แปดเลขแปดอาราบิกค่ะ เลขแปดไทยค่ะ เก้าเลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย 10 เลข 10 อาราบิกค่ะ เลข 10 ไทยค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามานับไปพร้อมๆ กันนะคะเด็กๆ พร้อมนะคะ Are you ready? Yes. นับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ไง ง่ายไหมคะ ง่ายค่ะ เพราะสิ่งของของเรามีอยู่แล้วนะคะ เราจะเอาอะไรมานับก็ได้ นับนิ้วก็ได้ ใช่ไหมคะ นับสิ่งของที่มี วันนี้คุณครูมีกระดุมบิ๊กบึ้มมานับเลขนะคะ แล้วเด็กๆ เราจะนับด้วยกันอีกคราวหน้านะคะ เมื่อเด็กๆ กลับมาที่โรงเรียนแล้ว สำหรับคลิปนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆ ก็จะสนุกไปด้วยกับเพลง How Many Fingers นะคะ แล้วก็อย่าลืมเพลงคราวที่แล้วที่คุณครูทั้ง 3 คนสอนไว้แล้วนะคะ ก็คือเพลงนับ 1 ถึง 10 เป็นภาษาไทยนะคะลูก นับด้วยกัน สนุกด้วยกัน สำหรับวันนี้คุณครูทั้ง 3 คนก็ต้องลาเด็กๆ ไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกคราวหน้า เด็กๆ คะ อย่าลืมทานอาหารเยอะๆ ที่มีประโยชน์ค่ะ ดื่มนมเยอะด้วยนะคะ อย่าลืมห้ามนอนดึก แปรงฟันนะคะ ถ้าไม่แปรงฟัน เดี๋ยวฟันจะผุค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย